วันนี้ยายอ้วนมาทำห่อหมกปลานิลใส่ใบยอนะคะ เมนูนี้อร่อยแน่นอนค่ะ สูตรเด็ด เราไปดูวัตถุดิบและขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ วัตถุดิบในการทำห่อหมกปลานิลใส่ใบยอ ก็มีเนื้อปลานิล เนื้อปลาบด ไข่ไก่ กะทิ พริกแกง พริกจินดาหั่น ใบมะกรูดหั่น ใบโหระพา ใบยอหั่นฝอย เครื่องปรุงก็มีน้ำตาลปี๊บ ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย เกลือ เราไปดูขั้นตอนในการทำกันเลยนะคะ ใส่ไข่ลงไปเลยนะคะ ตีให้เข้ากันให้ไข่แตก แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปค่ะ ใครชอบเผ็ดก็ใส่พริกแกงเยอะนะคะ ใส่น้ำตาลปี๊บลงไปค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ใส่ปลาบดลงไปค่ะ น้ำมันหอยค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ คนให้เข้ากันนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ใส่เนื้อปลาหั่นลงไปค่ะ ใส่กะทิลงไปให้หมดเลย ใส่พริกลงไปค่ะ ใบมะกรูด ใบโหระพาค่ะ ใบยอค่ะ หมักไว้ประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเราก็มาใส่กระทงค่ะ ใบยอรองก้นกระทงนะคะ ใบยอเยอ้วนนำไปลวกก่อนนะคะ ยายอ้วนก็จะตักใส่กระทงแล้วนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ เดี๋ยวยายอ้วนขอตัวไปทำให้เสร็จก่อนนะคะ ยายอ้วนก็ตักใส่กระทงเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปยายอ้วนก็จะนำไปนึ่งนะคะ นึ่งประมาณ1 ชั่วโมง เดี๋ยวค่อยมาดูกันใหม่นะคะ ยายอ้วนก็จะมาทำส่วนหน้าของเขานะคะ กะทิ ใส่หม้อแล้วก็แป้งข้าวโพดนะคะ คนให้แป้งละลายเข้ากับน้ำกะทินะคะ พอแป้งละลายเราก็ใส่เกลือลงไปนะคะ ปิดเตาเลยค่ะ เราจะต้มพอกะทิสุกนะคะ ไม่ให้แตกมันนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆ อ่อนมาหากลางนะคะ ถ้าไฟแรงก็จะไหม้ก่อน พอกะทิเริ่มสุกแล้วก็ปิดเตาเลยนะคะ ห่อหมกปลานิลใส่ใบยอปลาเป้าโอ้ยปลาเป้า ห่อหมกปลานิลใส่ใบยอปลาเนี่ยปลาเป้าอยู่อีสัตว์ ห่อหมก ปลานิลใส่ใบยอของยายอ้วนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ยายอ้วนก็จะ ตักหน้าเข้าใส่เลยนะคะ ยายอ้วนก็หยอดหน้าเข้าเสร็จแล้วนะคะ จะใส่ใบมะกรูดแล้ว ใส่ใบมะกรูดเข้าไปนะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ห่อหมกปลานิลใบยอยายอ้วน น่ารับประทานไหมคะ เพื่อนๆลองไปทำทานดูนะคะ รับรองว่าอร่อยแน่นอนค่ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้า ถ้าหากถูกใจก็ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดรูปกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของยายอ้วนนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ